อิทธิฤทธิอิทธิฤทธินะสำเร็จสมบัตินารวยแน่นๆบัดนี้ขอเราทุกคน
ปัทังสมาธิยามิ
มีฟังเล่าเปิ้นกมาผลเนาะ หลวงพ่อสอบข้าวเหนียวของเทวดาคุ้มครอง พระราชาโปรดปรานกิจการก็ถอดยศกำหนดตำแหน่ง นะครับพระธาตุอรหันต์ที่ท่านจะรองคือโล่งขึ้นศาลถ้ามีปัญหาก็คือโล่งขึ้นศาลแท่นเบิ้ง เคยจะเป็นพระ ท่านพลเรือสุรเชษฐ์หักพานนี่ท่านไปบวชอินเดียมาหลายรอบ เนี่ยเข้าบวชปั๊บบวชปั๊บ มีเงิน
โอ กำจังเรื่องเอ เอกทังทาภายเทเว โล
เย็นสบายหายเงียบเหงา มาเจอญาติก็จะไม่เงียบแล้ว รบศัตรูให้รู้ขามล่มกษัตริย์พระเจ้าแผ่นดินล่มที่หกล่ม ก็เดี๋ยวก็เตรียม มาประเกมกับประโคมไม่ได้มาประชัน สองหนึ่ง อาทิตย์เป็นภาวนา ขอบคุณ